นักเรียนใหม่
เรียนไหม
เอา ตายแล้วว่าตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษ ตัวนั้นเป็นภาษาจีน โรงเรียนมาหรือว่าเป็นบ่
ครับพามาเบิ่งโดรนการเกษตรครับ งานแรกบ่ครับเนี่ย
งานแรกเลย
อ๋องานแรก
งานแรกของ
งานแรกของตัวนี้ครับ
ลำไม้
อ๋อ
ตัวใหม่ล่าสุด
เตรียมแบบเลย
เตรียมยากัน
เดี๋ยวเตรียม
เติมน้ำครับกลับมาเติมน้ำ เมื่อกี้นี่7 ลิตรมาครับสีไป
ลูกนี่ผมเอาบินไปสองรอบแล้วต้องเปลี่ยน
อืม
ต้องออกไปทำแทนหรอก
ต้องเปลี่ยนแบต
ลูกนี่เดี๋ยวตัวนี้อาจจะ
อ๋อแบตก่อนใหญ่กว่าเก่า
ผมแบตก็ไม่น่าสุด14เซลล์ ดูถาดจะไหม ได้ครับ
<laughs> เฮ้ยเกือบตายเลย
ของไม่ครับ
ของไม่ครับ แบตก้อนใหญ่กว่าเดิมบินได้2 รอบ งานแรกครับโดรนตัวนี้
เดี๋ยวเปลี่ยนทางอากาศ ไปอากาศ
ฉีดไร่ละ100ครับไร่ละ100
ไม่
ยานี่เขาเตรียมมาให้สั่งเขาครับว่าจะฉีดอะไร หรือถ้าเรามีแล้วก็บอกเขาครับ
โอเค น้ำออก
เสร็จแล้วนะครับ ว่าให้ฝากเบอร์โทรเนี่ยไอ้
ครับผมเบอร์โทรผมบอกครับ
แมน
0983724245 ครับผม
0 กับ 372 ครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
จะขึ้นไว้ให้ ไอ้ซื้อวางไหน
ชื่อวิทย์ครับ
ซื้อวิทย์เนาะ
กับตันวิทย์ครับผม
กัปตันวิทย์ครับบินโดรน นี่ผู้ใดสนใจก็เอิ้นใส่บริการเพิ่นได้เนาะครับ
ครับผมยินดีให้บริการครับผม
ครับ ฉีดไร่ละ100เนาะไร่ละ100 เนาะ
ได้ครับไร่ละ100
โอเคครับ
แต่ว่าค่าฉีดผมว่าตายโตครับกันเพิ่นหมู่เพิ่นแปลงไงเขาก็
อ๋อ
ลดกันไปตามสัดส่วนครับผมคุยกันได้ครับครับคุยกันได้ครับสามารถลดได้
ลด ครับลด หาเทียแปลงไงเพิ่นลดสามารถลดกันได้คุยกันได้ครับ
ครับผมอาจจะ90 80ก็ว่ากันไปครับผม
โอเคครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมและซอยกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่องขุนดัน family ด้วยครับสวัสดีครับ